ทำไมนะฮาชิ ต้องทำไงลูก
พัง
พังแล้ว เออ พังก็ใส่ตะกร้าไว้เลย
เก็บมาหมด เก็บมาหมด เก็บมาหมดเดียว เก็บมาหมด
อืม ถูกต้องแล้วต้องเก็บให้หมดครับ
เก็บมาหมด อีก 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 เลี้ยง
เก็บหมดหรือยังลูก
ยัง
หมดหรือยัง ดูดีๆ ยังเหลืออีกคันหรือเปล่า
ไม่มี
นี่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 ตรงเท้านี่นี่นี่ก้มดูที่เท้า ก้มดูที่เท้า เก็บหมดไหม หมดหรือยัง อ๋อ ยังไม่หมด
ไม่หมด จะไม่หมด
อ่า ต้องไปเก็บให้หมดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว
เก็บน้อยมาก
อืม อืม